สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ผมเอง NoobXD และผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะว่าตอนนี้ผมเป็นไข้หวัด ไม่เป็นไข้หวัดไข้หวัดธรรมดา แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หายรอ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะก็อาจจะ1-2 นาที นะก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟัง แล้วก็อีกอย่างก็คือผมไม่สามารถหยุดเรียนได้เนื่องจาก ผมก็ต้องสอบ นะใช่สอบปลายภาคนี่นี้เนาะ ก็คือวัน อาทิตย์หน้าใช่บางโอ้ย <coughs> ตอนนี้ก็ พูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะแต่ว่าก็ ถ้าผมหายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาบอกแล้วกันแล้วก็ เรื่องของ ผมอาจจะ บอก ในภายหลังแล้วกันเนาะ ว่าตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็อาการก็ตัวร้อนแล้วก็ถามว่ากินยาไหมก็กินยานะกินยา เขาเรียกว่า เสมหะมั้งใช่ไหม ก็ ก็มีแค่นี้ครับก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแล้วก็ อยากให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้ผมนะ ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ ตัวผมเองด้วย นะถ้าผมหายเดี๋ยวผมมาบอกแน่นอน โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย